สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <coughs> แม่ออนงานถักโครเชต์นะคะ อันนี้เราจะได้เวลามาทำเสื้อ แม่ออนจะทำเสื้อคอปาดนะคะเพื่อนๆ แม่ออนจะทำเสื้อคอปาดนะคะ ลาย เป็นลายเดียวกันกับที่เราใช้ ทำกระโปรงนะคะเพื่อนๆ ตรงลูกสับปะรดนี่นะคะ สีเหลืองนี่แม่ออนสอนไว้แล้วนะคะเพื่อนๆไปดูคลิปย้อนหลังที่แม่ออนสอนไว้เลยนะคะ ทีนี้ คลิปนี้แม่ออนก็จะพาเพื่อนๆมามาคุยเรื่อง เราจะทำคอปาดนะคะ แม่ออนจะวาง วางลูกสับปะรดเนี่ยนะคะ วางดอกสับปะรดเนี่ยอยู่ที่สี่ดอกนะคะเพื่อนๆสี่ดอก พร้อมกับแขนนะคะพร้อมกับแขน หมายถึงคอปาดแล้วก็แขนสั้นนะคะย้อยลงมาอย่างนี้นะคะแล้วทีนี้ในในประเด็นนี้หรือว่าในจังหวะนี้แม่ออนจะมาทำ อ่าทำเป็น เป็นคอนะคะต่อต่อเป็นคอขึ้นมาสองด้านนะคะ สองด้านหน้าหลัง แล้วค่อยมาเย็บนะคะมาเย็บแขนลงแล้วก็เหลือเป็นคอปาดไว้นะคะเพื่อนๆนึกภาพออกเนาะเหลือเป็นคอปาดไว้นะคะแล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาต่อตัวนะคะทีนี้ ลายก็จะเป็นลายเดียวกันนะคะกับกับที่แม่ออน ทำกระโปรงนะคะเพราะว่าจะทำเป็นชุดกันนะคะ ทีนี้ก็ ในส่วนที่ หลังจากเราได้ เราได้เป็น ดอกนี้ต่อได้สี่ดอกแล้วนะคะสี่ดอกนี้จะอยู่ที่ประมาณห้าสิบนะคะห้าสิบนิ้วนะคะ ห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองนิ้วพร้อมพร้อมกับแขนลงมานะคะ แล้วทีนี้แม่ออนก็จะต่อ โซ่ห้าแล้วก็ล้วงลงไปนะคะโซ่ห้า ตั้งหลักไปทุกช่องเลยนะคะนี่นะคะเพื่อนๆช่วงนี้ก็ก็ลงหลักนะคะช่วงนี้ก็ลงหลัก ลงหลักไปทุกช่องเลยนะคะงานเราก็จะไปกลับนะคะเพื่อนๆงานไปกลับ อ่าโซ่นี้จะเป็นโซ่ห้านะคะ พอแถวที่สองมาเนี่ยเราจะมาใส่โซ่สี่กัน ที่เดินลายนี้คือโซ่สี่นะคะแต่ตอนที่เราเราวิ่งสีฟ้านี่เราเป็นโซ่ห้าแล้วก็ลงหนึ่งหลักโซ่ห้าหนึ่งหลักนะคะแล้วทีนี้ตรงหัวมุมนะคะมุมตรงนี้ เราก็จะทำลายมาเลยนะคะเพื่อนๆทีนี้แม่ออนก็จะพาเพื่อนๆมา มาทำลาย นะคะตรงนี้จะเป็น ช่วงคอนะคะแม่ออนก็จะเหลือ เก็บตรงคอไปเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ ตอนนี้จะทำที่ เราก็นับตรงนี้นะคะหนึ่ง สองสามสี่เราจะทำที่ห้าแถวนะคะเพื่อนๆนี่แถวที่ห้านะคะ แม่ออนก็จะมาแวะมาทำให้ดูก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อีกอีกหนึ่งด้าน อีกหนึ่งด้านนะคะ ตรงนี้มารายงานตัวก่อน อีกหนึ่งด้านเราก็จะมาเริ่มสอนนะคะ เนี่ยแม่ออนทำไว้แล้ว สีส้มอิฐนะคะ สวยมาก เพราะว่าเหลืองมันไม่พอนะคะ มันจะขาดอยู่ที่หนึ่งดอก เดี๋ยวดูก่อนว่าแม่ออนจะสลับตรงไหนนะคะ ทีนี้เราก็เอาสีฟ้านะคะ มาวิ่งตรงขอบคอก่อนนะคะ ขอบคอขอบแขนก่อน แม่ออนจะจะวิ่งสักห้าแถวนะคะ นับจากตรงนี้ด้วย อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ มาเลยค่ะ เราก็มาช่วงจังหวะนี้เราจะใส่โซ่สองนะคะเพื่อนๆ โซ่สองพันหัวเข็มลงหลัก ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปกระโปรงแม่ออนก็ดูคลิปเสื้อนี้ก็ได้นะคะ สีเอ่อลายเดียวกัน ดูไปก่อนได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวแม่ออนก็จะมามาพาเพื่อนๆมาวางนะคะ มาเย็บตรงคอค่ะ มาเย็บตรงคอ แล้วเราค่อยไปเริ่มทำตัวนะคะ ตรงนี้เราก็จะวิ่งตรงนี้ก่อนทำดอกไว้เลยนะคะ ทำ ทำดอกไว้ก่อนก็ได้นะคะเพื่อนๆ หน้าหลังก็จะแปดดอกนะคะ อ่า ตัวนี้เสื้อตัวนี้จะไม่ จะไม่ฟิตนะคะ จะเป็นเสื้อหลวมคอปาดนะคะเพื่อนๆ เราอาจจะเราทำทีละด้านเราต้องเย็บข้างนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้อาจจะเป็นคอหรือว่าจะเป็นลำตัวลงก็ได้นะคะ เราก็จะทำเหมือนกันทั้ง ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะ ก็เลยต้องแวะมารายงานตัวนะคะเพื่อนๆ ว่าแม่อ่อนซุ่มทำอะไรอยู่เห็นแล้ว <laughs> นี่ค่ะ ข้างบนก็หลากสีนะคะ <laughs> นี่ค่ะ แม่ออนจะทำเสื้อตัวใหญ่ให้ปิดพุงนะคะ แล้วก็ปิดบั้นท้ายที่เราจะใส่กับกระโปรงนะคะ ใส่เป็นชุดกัน นี่ค่ะเพื่อนๆคลิปนี้แม่ออนมารายงานตัวนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่ออนก็จะ ให้เพื่อนๆทำดอกไว้นะคะทำดอกไว้ แปดดอกนะคะแปดดอกก่อน ทำหน้าหลังนะคะหน้าสี่หลังสี่เราทำไว้สี่สี่ดอกก่อนก็ได้นะคะต่อเสร็จเรียบร้อยเหมือนแม่ออนพาต่อนะคะ แล้วเราก็จะคลิปต่อไปแม่ออนจะมาสอน อ่า ตั้งตรงนี้นะคะแล้วก็เชื่อมแขนไว้เลยเชื่อมเชื่อมบ่าไหล่ไว้นะคะ แล้วเราค่อยไปลงตัวนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆมารายงานตัวจ้า